โดยแม่ของทางซงจีอูนะผมมีชื่อว่าปาร์คฮยองเย ซึ่งเธอทั้งผมได้ทำการแต่งงานกับหนุ่มนักดับเพลิงที่มีชื่อว่าซงอีวาน และต่อมานะครับผมทั้งคู่นั้นก็ได้มีลูกกันนั่นก็คือทางซงจินอูและซงจินยา หลังจากนั้นหลายปีต่อมาผม dungeon นั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ซงอีวานนั้นได้ออกจากอาชีพนักดับเพลิงเพื่อไปเป็น hunter และทางซงอีวานนั้นก็ได้ก้าวไปสู่ hunter ระดับ S คนแรกๆของเกาหลี แต่เนื่องจากว่าในเวลานั้นนะครับผมยังไม่มีการจัดอันดับ ranking hunter ดังนั้นความแข็งแกร่งของทางซงอีวานในฐานะ hunter ระดับ S นั้นจึงไม่ได้เป็นการยอมรับจากสาธารณชน และเขานั้นก็ไม่เคยได้รับสิทธิพิเศษในฐานะ hunter ระดับ S ส่วนใหญ่ควรมีเลย โดยหลังจากที่ทางซงอีวานนะผมได้หายตัวไปใน dungeon นั้น ก็ปรากฏว่าภรรยาของเขานะผมก็ได้ป่วยลงอย่างกระทันหัน เธอนั้นได้ป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าการหลับไหลชั่วนิรันดร์ซึ่งจะทำให้คนคนหนึ่งนั้นเหมือนอยู่ในสภาวะโคม่า วิธีการเดียวที่จะทำให้รอดชีวิตนั่นก็คือการใช้คริสตัลมานาเพื่อช่วยชีวิต โดยสาเหตุของโรคนี้นะครับผมก็คือเกิดจากการที่ dungeon นั้นได้ปรากฏขึ้นทั่วโลก และผู้คนนั้นมีแนวโน้มที่จะแพ้มานาโดยธรรมชาติ จากการสัมผัสมานาเป็นเวลานานนั่นเอง และการที่ทำแม่ของซงจินอูได้ล้มป่วยลงนี้นั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ของซงจินอูนั้นได้สัมผัสปริมาณมานาอันมหาศาลจาก hunter อย่างทางซงอีวาน และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทางแม่ของซงจินอูนั้นล้มป่วย